ฮัลโหล ก็กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับบ้าน สิบหก ผม อีก เจ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับผม และวอลีก็ได้ผ่านไป สอง วันแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาให้ชมว่าผมตีไปได้กี่ดาวนะครับ วอลีกนี้ก็อย่างตึงนะครับผม ไม่อ่อนมือให้กันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่า วอวันแรกผมตีได้สองดาว ผมพลาดตรงไหนไปรับชมกันเลย ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ลูกไฟนะครับผม สูตรนี้นะครับผมว่ามันเล่นง่ายหรือยากก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับผมมันว่าง่าย แต่ก็พลาดนะครับผม ถ้าพลาดมาก็ต้องด้นสดนะครับ จังหวะนี้ผมลงล่องหนแล้วผมลงวอร์เดนขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับ แบบโอ้มันยิงลูกไฟมาดีนะเจ๊เก็บให้นะครับผม ผมกะว่าถ้ายิงลูกไฟไปโดนบ้านแล้วก็เอาเจ๊ยิงโลแล้วก็ดึงกลับทันทีนะครับ เพราะว่าบ้านมันแตกก็จังหวะนี้ก็ด้นสดเลยครับผม คิดไม่ทันแล้วนะครับ ก็ต้องลงแล้วครับทหาร เพราะว่าพลาดไปแล้วนะครับผม แต่ก็ยังได้บ้านเนาะก็โอเค ก็วิ่งด้านซ้ายบนนะครับผม ก็ปล่อยทหารเททหารทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่ลืมลงวาเดนแล้วนะครับผมที่ดึงกลับ ถ้าลืมลงนี่ก็ทหารก็จะเป็นบอก แล้วประเด็นคือมันมีทหารแคนด้วยดีไหมได้เอาน้ำยาพิษมาด้วยนะครับผม ที่จริงผมกะจะทำลายบ้านแล้วก็ปราสาทแคนนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าลูกไฟดันปลิวไปด้านบนจบเลยครับ ก็ทหารแคนก็โดนน้ำยาบาของฝั่งเขาด้วยนะครับ ตานี้ก็ตึงเลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับ ก็ตีต่อไปนะครับผม ต่อไปชมกันเลยนะครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time.
ก็เรียบร้อยนะครับ ได้สองดาว เดี๋ยวไปชมตาที่สองกันนะครับ หรือว่าวันที่สองนั่นเองนะครับผม ก็มาสูตรเดิมเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เจอบ้านสิบเจ็ดครับ อย่างตึงเลยครับ ตึงกว่าเมื่อกี้ครับ มีป้อมใหม่มาด้วยเนาะ แล้วบ้านหลังนี้ที่ผมเห็นจุดอ่อนก็คือเขาทิ้งบ้านไว้ข้างนอกนะครับ ง่ายต่อการยิงลูกไฟนะครับ ใช้แค่น้ำยาลงหนก็ยิงตูมไปเลยครับผม แล้วก็ใช้โล่เจ๊เก็บงานนะครับ แล้วก็ดึงกลับนะครับผม ก็เรียบร้อยครับ หายห่วงกับบ้านแตกไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาลง ด้านขวาบนกันนะครับ ก็เทรูไรเดอร์ไปเลยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยยักษ์ใหญ่สายฟ้าแล้วก็นางฟ้านะครับ แล้วก็เครื่องจักรนะครับผมแล้วก็อย่าลืมลงวอร์เดนนะครับอย่าลืมเลย จังหวะนี้ก็สำคัญมากเลยนะครับ ก็ทหารของเราก็มุ่งไปตรงกลางเลยนะครับแล้วเหลือเราก็ทาดก็แช่ไปเลยตรงกลาง ก็มีทหารแคนออกมานะครับผม เป็นมังกรสายฟ้าแล้วก็บอลลูนเนาะ แล้วก็เราใช้ยาพิษไปเลยครับตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามัน ถ้าเรากะเอาบ้านนะครับไม่เอาปราสาทแคนเราต้องพกยาพิษมาด้วยนะครับ ผมทิ้งลกกระถาดไปหนึ่งขวดนะครับ เอามาเป็น แช่แล้วก็น้ำยาพิษนะครับตอนนี้ทหารเราก็บุกเข้าไปตรงกลางนะครับ ควีนตอนนี้ผมเอามาเป็นล่องหนนะครับแล้วก็ธนูแช่แข็งนะ ไม่ได้เป็นธนูยักษ์แล้วนะครับผม เพราะว่าใช้เจ๊เก็บแทนนะครับ มันไม่แตกนะครับธนูยักษ์กับไอ้น้ำยา แผ่นดินไหวสามขวดมันไม่แตกมันต้องใช้โล่ของเจ๊นะครับเก็บงานเนาะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนสูตรแล้วนะครับผม แต่บ้านสิบเจ็ดมันจะอึดมาหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเลือดมันเพิ่มมา ก็ตอนนี้ก็เก็บงานไปได้นะครับ สามดาวนะครับทหารก็เหลือเพียบนะครับผม ก็ สูตรนี้ก็โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับคนรับชมแล้ว คือผมฝึกมาแล้วก็มาติวอลลีกเลยนะครับผม ไปแบบ ด้นสดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะได้สามดาวหรือเปล่า คือมาทดสอบให้ ชมกันเลยนะครับวอลลีกเลยนะครับผมก็ไม่รู้วอลลีกเดือนนี้ว่ายศจะตกหรือยศจะเลื่อนนะครับผมก็รอชมกันต่อไปนะครับผมอ่าอันนี้ ไอ ดี รองของผมนะครับแวะดูหน่อยนะครับผมผมตีแล้วพลาดอย่างมากแล้วนะครับกดบูท กดอะไรหมดเลยนะครับผม กะว่าจะเอาสามดาวนะครับแต่พลาดตรงที่ว่า ควีนครับลืมใส่ลูกธนูยักษ์นะครับโอ้โห มากับนางฟ้าด้วยก็คือ เฟลเลยนะครับคิดอะไรไม่ออกก็ ปล่อยเครื่อง เหาะไปเลยนะครับผมเข้าตรงกลางปุ๊บ แล้วบังเอิญว่า ขนาดไอ้เนี่ยกองทัพผมครับมันใหญ่เนาะแล้วก็ผมมันเลื่อนหาน้ำยาล่องหนอีกทีมันก็ไม่ทันแล้วธนูล่องหนผม หายเกลี้ยงเลยครับโดนบ้านยิง ตายครับทีนี้ก็ โดนสดอีกแล้วนะครับกะว่าจะเอา คิงมาเก็บงานนะครับ ก็คือ พอมดก็เสกลูกน้องออกมาเรื่อยๆเลยก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็ปล่อยไปตามเกมครับรีบลงทหารเลยครับเพื่อจะไปกำจัดบ้านเนาะ ลงให้หมดเลยนะครับตอนนี้คิดอะไรไม่ถูกอ่ะ คือคนมันร้นหมดแล้วเนาะ กด skill ไปแล้วนะครับผม น่าจะได้บ้านนะ แต่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน มันแวะตีนู่นตีนี่อะไรไม่รู้แล้วจะตีบ้านแล้วมันล่องหนอีกโอ้โห ตอนนี้พลาดจริงๆเลยนะครับ ที่จริงถ้ามีลูกธนูยักษ์นะ เมื่อกี้ตอนแรกอะควีนน่าจะยิงลูกธนูยักษ์ ผ่านไปแล้วน้ำยาล่องหนมันจะทำงานนะครับ แต่นี่ พกมาผิดนะครับผมก็เลยพลาดไปหมดเลย เฟลเลยนะครับผม ก็ถ้าใครจะตีวอลอย่างผมก็เช็คให้ดีนะครับผม ผมพลาดเยอะแล้วนะครับผม ลืมนู่นลืมนี่อาจจะลืมน้ำยาบ้าง อาจจะลืม อาวุธบ้างอะไรลืมไปหมดเลยนะครับผม บางทีก็ทหารยังฝึกไม่เสร็จก็กดตีไปแล้ว ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ